ครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้เชิญพ่อหนานมาตั้งศาลพระภูมิที่บ้านให้ใหม่นะครับ ศาลพระภูมิกับศาลตายายนะครับ
เดี๋ยวนี้จะเอาปาล์มเหลือง
นี่เนี่ยแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้า เจ้าตี้เจ้าหนเจ้าเขตเจ้าแดน จะได้แสนสุขสมปองตี้ได้ปกปักรักษา เกหะหอเฮือนบ้านจองในฐานะตันตี้นี่ บัดนี้เป๋นก็ผู้ข้าก็ได้มีหมากกำปูใบขอปันกุหน่วยก็มา บอกมากล่าวมาขอกับแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้า ขอแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้านี่มาฮับเอายังหมากกำปูใบขอปันกุหน่วย บัดนี้เป๋นก็ผู้ข้าได้ขอเจิญแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้าขึ้นสู่หอศาลนั้นคำเน่อ ขอขัน ขัน ขัน เนาะ
ถ้าตามดินก็คือตัดไม้ฝาออกที่มันหกแผ่น
ละวจนัง สาธโว เม สุณันตุ สาธุ สาธุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สุวรรณันตุ คนนาโต เทวา สังขายุนุวา ลา พญาเจ้าว่าจุว่าต๋นจุองค์ คือพญาทัตตะลา ต๋นอยู่ฮักษาหนตะวันออกก็ดี พญาวิรูหกา ต๋นอยู่ฮักษาหนใต้ก็ดี พญาวิรูปักขะ ต๋นอยู่ฮักษาหนตะวันตกก็ดี พญากุเวระ ต๋นอยู่ฮักษาหนเหนือก็ดี พญาอินทาเจ้าว่าพระต๋นเป๋นเจ้าเป๋นใหญ่แก่เตวดาตกสวรรค์จั๊นฟ้า มีอัตตาแม่ธรณี แม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้าขอ หื้อแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้าได้ปกปักรักษาลูกหลานต้านตังหลายตี้เขาได้มาเปิ้งมาแข่งมาฝาเปิ้งบารมีกับแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้า ขอหื้อแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้าฮักสมรักษาลูกหลานต้านตังหลายตี้เขาได้มาเปิ้งมาแข่งมาฝาเปิ้งบารมีกับแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้า ขอหื้อแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้าฮักสมรักษาลูกหลานต้านเต้าหื้ออยู่เย็นอยู่สุข หื้ออยู่จุ่มเนื้อเย็นใจ๋ หื้อมาก้าขึ้นนะ สาธุ เตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ตระกูลดังน้ำไหลสวัสดีได้ปกปักรักษา เกหะหอเฮียนมาจอดในฐานะตัดสินนี้ บัดนี้ก็ปุกกาได้ปะเจิญแม่ธรณีเตวบุตรเตวดาขึ้นสู่หอศาลาครับ แล้วขอหื้อเตวบุตรเตวดาหื้อปกปักรักษาลูกหลานเต้าตังหลายตี้เขาได้มาเปิ้งแข่งบารมีกับแม่ธรณีเจ้าตี้เป๋นเจ้า หื้ออยู่เย็นเป็นสุข เจ้าผู้คนนะ สาธุ
เข้าทางนี้นะครับ
บ้านเมืองเวียงซ้ายก็หื้อขวัญมองน้องขวาก็หื้อขวัญอยู่ 32 ก้อนแห่งแก้ว ปันอยู่กับเนื้อกับตั๋วกับเจ้ากับเจ้ากับฟ้ากับเพียงรักษาเนื้อแต่ตั๋ว ตี้ตั้งแต่วันนี้ไปตุ่มท้องผู้ข้าได้เอาจากเล็กบักกังเอาจากหนังมามัดเอา 32 ก้อนแห่งแก้วมาไว้กับเนื้อกับตั๋ว 10 ปี๋ บ่หื้อได้ไปตี้อื่นหมื่นปี๋ บ่หื้อได้ไปตี้ใด ตันได้กับเจ้าเปิดข้าสัญญาละปัน อันใดก็ดีขอดังสันที อันใดก็ดีก็ขอ หื้อสังฆะปะเปิงองค์จตุรหนจตุรทัศน์ ขออยู่ดีมีสุข ขอมีอยู่นะ สุขภาละจุปีจุเดือนจุวัน จะได้จุจะมีแต่แต่ดีหลีแต่เด้อ พุทโธเมนะโต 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 สิปาระปะมะโน พุทโธ คนนะ